สวัสดีนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา ทำไอศครีม นมเปรี้ยวแบบง่ายๆนะครับ ที่ ใครๆก็ทำกันได้นะครับ แบบแล้วก็ใช้ ส่วนผสมไม่เยอะนะครับ แล้วก็ทำออกมาเนื้อจะเนียนเป็นไอศครีมให้ทุกคนได้ทานกันนะครับ วัตถุดิบของเราจริงๆแล้วก็มีอยู่แค่สองตัวเท่านั้นนะครับ ที่เราใช้อยู่นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ผมจะใช้วิปปิ้งครีมนะครับ เอ่อ ใส่ไป เก้าสิบ กรัมนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ ลองทำกันดูนะครับ ให้เด็กๆเวลาว่างวันหยุดก็สามารถลองทำดูได้นะครับ เพราะว่ามันไม่ยาก มันง่ายมาก แล้วก็เราจะได้เนื้อไอศกรีมที่เนียน เหมือนที่เราซื้อกินโดยทั่วไปเลยนะครับ อ่า เก็บ แล้วผมก็จะใช้นมเปรี้ยวนะครับ รสสตรอเบอรี่นะครับ หนึ่งกล่อง หนึ่งกล่องมันประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัมนะครับ เราก็ เทใส่ไปเลย นะครับ ครับ เทใส่ไปเลย เราไม่ต้องเติมน้ำตาลหรือน้ำเชื่อมนะครับ เพราะว่าในนมเปรี้ยวเนี่ยเขามี รสหวานของเขาอยู่แล้วนะครับ เราก็แค่เอานมเปรี้ยวมาผสมกับ เอ่อ กับวิปปิ้งครีม เสร็จแล้วเราก็ คนให้เข้ากันนะครับ คนให้ส่วนผสม ทั้งสองอย่างเข้ากัน นะครับ แล้วเสร็จแล้วเราก็เอาไปแช่ในตู้เย็น ให้มันเย็นๆ เพราะว่าการที่ไอศกรีมจะออกมาอร่อยเนี่ย คือตัวเนื้อไอศกรีมทั้งหมดเนี่ย มันจะต้องเย็นจัดและพร้อมกัน มันถึงจะขึ้นรูปเป็นไอศกรีมได้ดีนะครับ แล้วก็ มันจะไม่เป็นเกล็ดน้ำแข็ง ฉะนั้นถ้าเราไม่รีบอะไรเนี่ย เราก็ พอผสมเข้ากันแล้วเนี่ย เราก็นำ ตัวน้ำไอศกรีมของเราเนี่ย ไปแช่ตู้เย็นก่อน หรือถ้ารีบก็คือแช่ในช่องฟิต แต่ก็ไม่ต้องแช่นานจนเป็นน้ำแข็งนะครับ แช่มันเกิดความเย็นให้มันเย็นจัดๆ แล้วก็คนอยู่ตลอด อ่า พอเย็นจัดเนี่ย เวลาเราเอามาปั่น เป็นไอศครีมเนี่ย มันก็จะทำให้ ไอศครีมของเราเนี่ย เนียนเร็วนะครับ แล้วก็ขึ้นเป็นตัว ไอศครีมได้เร็วขึ้นนะครับ อ่า แล้วเสร็จแล้วเนี่ย พอเข้ากันแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะ เอาไปแช่ในช่องฟิตก่อนนะครับ สักแป๊บหนึ่ง สักห้า สองสามนาทีก็ได้ หรือห้านาทีก็ได้ แต่ว่า อย่าให้เขาเป็นน้ำแข็งเท่านั้นเองนะครับ ทีนี้ ช่วงเวลาที่เราจะปั่น เราก็ ใช้น้ำแข็งบดนะครับ นี่ น้ำแข็ง น้ำแข็งป่น แล้วผมก็จะใส่เกลือเม็ดนะครับ ลงไปหนึ่งชาม นะครับ คลุกให้เข้ากันเลย เสร็จแล้วเราก็เอา หม้อไอศครีมเมื่อกี้เนี่ย ที่เราเอาไปแช่ไว้เนี่ย มาใส่ตรงตรงกลางแล้วปั้นนะครับ อ่า ใส่กดลงไปเลยนะครับ ให้ลึกๆ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วทีเนี้ยเราก็หมุน หมุนหม้อนะครับ แล้วก็อีกข้างหนึ่งเราก็เกลี่ย ให้ ให้ ให้เนื้อไอศครีมอ่ะมันไม่อยู่กับที่ ให้มันขยับอยู่ตลอดเวลานะครับ เพราะว่าเราต้องการทำให้เนื้อไอศครีม ทั้งหมดเนี่ย เย็นพร้อมๆกันนะครับ ฉะนั้นถ้าเรา ถ้าเราไม่ ไม่เอาช้อนมาคอยเคลียร์ ข้างหม้อไว้เนี่ย ตัวไอ ตัวเนื้อไอศครีมที่อยู่ข้างหม้อเนี่ย เขาจะแข็งก่อนส่วนที่ไม่โดนนะครับ มันจะก็จะมีโอกาสเกิดเป็นเกล็ดน้ำแข็งได้นะครับ เราก็ทำอย่างนี้ไปประมาณ ประมาณห้านาทีครับ เดี๋ยวเขาก็จะ จะเริ่ม เป็นไอศครีมนะครับ รอสักแป๊บหนึ่ง นี่ก็เริ่ม เริ่มข้นขึ้นมาแล้วนะครับ เนื้อไอศครีม ส่วนหม้อแขกเนี่ยที่ผมเอามาใช้ปั้นไอศกรีมเนี่ยผมก็ เอาไปแช่เย็นก่อนนะครับ เพื่อให้ ให้อุณหภูมิมันต่ำ มันจะได้ไม่จะได้เป็น เนื้อไอศกรีมเร็วขึ้นนะครับ นี่เริ่มแล้วนะครับ เริ่มเป็นไอศกรีมแล้ว ครับ นี่เราปั้นมาแค่นาทีเดียว ก็เริ่มเป็นละ เริ่มเป็นเนื้อไอศกรีมแล้วนะครับ ตอนนี้ เราก็ปั้นไปเรื่อยๆนะครับ เขาก็จะยิ่งเป็นก้อนได้เร็วขึ้น พยายามอย่าหยุด อย่าหยุดปั้นนะครับ พอเขาเริ่มแข็งตัวเป็นเนื้อไอศกรีมเนี่ย การปั้นมันก็จะ ง่ายขึ้นนะครับ เนี่ยครับ เริ่มแล้วนะครับ เริ่มเป็นเนื้อแล้วครับ เราก็ปั้นไปเรื่อยๆนะครับ พยายามขูดนะครับ เพื่อให้เขา เป็นไอศกรีมทั่วถึงนะครับ เราก็ต้องขูดไปเรื่อยๆนะครับ ขูดข้างหม้อด้วย นะครับ ถ้าเราทำน้อยๆ ทำไม่เยอะ เราแทบจะไม่ต้องเอาไปแช่ตู้เลยครับ แค่เรา ออกแรงกวน ให้เขาแข็ง เร็วๆนะครับ แล้วก็เนี่ย ครับ ตอนนี้ ไอศกรีมเราก็เริ่ม เป็นก้อนแล้วนะครับ ก็ ช่วงนี้อาจจะไม่ต้องปั่น แต่ เราใช้การขูด ข้างหม้อนะครับ เพื่อให้ ไอศกรีมส่วนที่ยังเหลวอยู่เนี่ย ได้ไปเดินบ้างนะครับ วันหยุดนะครับ ที่เราไม่ได้ไปไหนอยู่บ้าน เราก็ลองชวน เด็กๆมานั่งทำไอศกรีมทานได้นะครับ เพราะว่าสูตรนี้รับรองเลยว่า อร่อยและเนียนไม่เป็นเกล็ดน้ำแข็งแน่นอน นะครับ และง่ายมากครับ เราใช้นมรสอะไรก็ได้นะครับ ที่เราต้องการ เราก็นำมาใส่ ตามที่เราชอบหรือเด็กๆชอบนะครับ แล้วก็ เอามาปั่นดู อาจจะเป็นรสนม นมรสสตรอเบอรี่ รสช็อกโกแลต รสกาแฟ เราก็ทำได้หมดนะครับ เนี่ยครับ เราก็ได้เนื้อไอศกรีม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยครับ ไอศกรีมของเราก็ เป็นเนื้อไอศกรีมแล้ว รวดเร็วมาก น่าจะ ประมาณสิบนาทีตั้งแต่เริ่มทำนะครับ ก็จะเป็น ไอศกรีมแล้ว แล้วเดี๋ยว เรามาลอง ตักใส่ถ้วยดูนะครับว่า เนื้อเป็นยังไง ครับ อ่า เดี๋ยวผมจะ ใช้ ที่ตักไอศกรีมนะครับ ตัก คือถ้าไม่รีบทานเราก็สามารถ เอาไปแช่ก่อนก็ได้นะครับ นี่ ได้แล้วนะครับ ไอศกรีม เดี๋ยวเราลองมาชิมกันนะครับ ลองมาชิมกันดูว่ารสชาติไอศกรีมที่เราทำเนี่ย เป็นยังไง เดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆก่อนนะครับ นี่ นี่นะครับ โอ้ พอดีมากเลยครับ ความหวานกำลังดีนะครับ เนื้อเนียนด้วย ยังไง เพื่อนๆก็ลอง ไป ไปทำกันดูนะครับ แล้วก็ลองเปลี่ยนรสชาติดู แล้วเราจะได้ เนื้อไอศครีมไอศครีมที่อร่อย แล้วก็ ทำได้ไม่นานนะครับ ทำง่ายๆมากเลย ถ้าถูกใจแล้วชอบก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อยากให้ลองไอศครีมรสอะไรก็ บอกกันมาได้นะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ